สวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ กุ้งชุติการนะคะทำงานอยู่บิ๊กซีอายุ 46 ปีค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ้งค่ะ
อาการหอบหืดเราเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ไหนอะคะ
ตั้งแต่ปี 63 แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหายใจถี่มากเหมือนคนใจจะขาดค่ะไปรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งแล้วไปเจอยาตัวหนึ่งวันแรกไม่เป็นไรพอวันที่2ทานเข้าไปรู้สึกว่าหายใจไม่ออกมันบีบหัวใจก็เลยไปโรงพยาบาลไป2รอบรอบแรกหมอแค่ฉีดยาให้แล้วก็ให้กลับ
ค่ะ นะคะ
แต่พอเช้าขึ้นมามันไม่ดีขึ้น
ค่ะ
เราก็ไปอีกแล้วก็ไปเจอหมอคนเดิมเขาก็เลยให้ขอเขาแอดมิดพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล2 วัน
ค่ะ
พอกลับมาบ้านมาทานยาไม่รู้สึกดีขึ้นอ่ะต้องพ่นยาทุกๆ2 ชั่วโมงแล้วก็ฉีดยา
กระทบเรื่องงานอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ทุกอย่างค่ะเหนื่อย
ค่ะ
แล้วเราจากที่เราเคยทำงานแบบเราเป็นคนลุยงานอ่ะ
ค่ะ
แล้วจู่ๆต้องแบบยืนมองเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วมันท้อไง
ค่ะ
ปั๊บมาเปิดเฟซเจอตัวเนี้ย
ค่ะ พอสั่งมาทานนะประมาณกี่วันแรกคะที่พี่กุ้งรู้สึกว่าเอ้ยอาการมันดีขึ้นฉันรู้สึก fresh ขึ้นนะ
เขาให้ทานวันละสองเม็ดเนาะเช้าเย็นอ่ะก็15
จ้ะ
วันอ่ะหมดพอหมดกระปุกปุ๊บ
ค่ะ
หมอนัดพอดีไปฟังปอดหมอบอกว่าปอดดีมากไม่มีเสียงแบบ
อืม
วีดวีดวีดอยู่ในคออ่ะ
อ๋อคือซึ่งปกติมันจะมีใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีเสลดไม่ไอมันดีอ่ะ
ก็คือเท่ากับว่าพี่กุ้งทานหมดไปแค่1กระปุกเอง
ใช่ค่ะ
นะคะที่อาการดีขึ้นนะคะเพียงแค่แบบ15วันเองเพราะว่าพี่กุ้งทานแค่วันละ2เม็ดอาการหอบหืดก็คือดีขึ้นเลยคุณหมอนะคะก็ยืนยันนะคะว่าอาการปอดนะคะก็ไม่มีเสียงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะก็อยากให้ลองเนาะถ้าเรารักตัวเองลองดูค่ะไม่เสียหายได้ผลค่ะรับประกันการันตีเลย
เต็ม10
990 บาทรักษาชีวิตเราได้อีกนาน
เต็ม10คะแนนพี่กุ้งให้บาลานซ์ UCore กี่คะแนนเนี่ย
ให้ 10ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงนะคะคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ทานบาลานซ์ UCore จริงๆนะคะถ้ามีใครมาถามว่าพี่กุ้งเป็นหน้าม้าให้บาลานซ์ UCore หรือเปล่า
ไม่อะค่ะเพราะพี่ศึกษาเองเขาไม่เคยโทรมาหาพี่มีแต่พี่โทรไป
บาลานซ์ UCore นะคะสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องหอบหืดนะคะแบบพี่กุ้งได้ด้วยนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะแล้วค่อยรักษานะคะวันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะวันนี้ชิวและพี่กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ